ยอมแล้วจ้ะแม่จ๋า ถ้าต่ายอรทัยเต้นขนาดนี้ หมดแล้วเบกกี้ไม่มีที่อยู่ในสังคมแล้ว พี่ต่ายสวัสดี โอ้หายใจหายใจต่ายอรทัยเต้นงัดทั้งงัด บอกเลยว่าเป๊กกี้ตายตาหลับแล้ว ภาพนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆงัดทั้งงัดพี่ตายค่ะ ฝั่งนี้บอกขออีกรอบหนึ่ง เนี่ยแฟนคลับฝั่งนี้บอกอยากดูอีกรอบหนึ่งงัดทั้งงัด
เฮ้ยของดีมันมีแค่รอบเดียว
โหพี่ต่ายขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเป๊กจะรีบโทรไปง้อคุณถากูลเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เป๊กกี้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาสร้างความสุขให้กับเราค่ะ
ขอ ขอบคุณอีกแล้วอ่ะพี่ต่ายยังไม่กลับได้ไหมอ่ะ คือไหนๆก็มาแล้วและอย่างหนึ่งวันนี้คุยกับพี่ต่ายแล้วก็สบายใจปรึกษาเรื่องความรักโหมันดีมากๆเลยรู้สึกโล่งเลยเฮ้ย Big idea พี่ต่าย big idea เรามา business กันนะทำธุรกิจอ่ะนี่ตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะ
ฮะ
Club Friday อ่ะพี่ต่ายพี่อ้อยพี่ฉอด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูหนูหนูแค่ไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูบอกพี่ไปมันจะได้
บอกเลยว่ามันจีมากอะค่ะ งั้นเรามาทำธุรกิจกันดีกว่าเราเปิดคลับเออเขามี Club Friday แล้วเราไม่เอาไปทับทางเขาเขามีเขาโอเคเราเป็น Club Wednesday ของเขาทุกวันพุธของเราทุกวันพระ
จะดีเหรอ
ไปก็ว่าน่าจะดีนะ
อืม
เป็นดีเจพี่แต่เคยเป็นดีเจมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
รับโทรศัพท์แล้วแบบลองทำเสียง ไหนลองพูดคำว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้เลยอย่างเงี้ยโอเคงั้นเรามาเปิด
เหรอ
Club Wednesday ของเรากันพร้อมยัง
จริงเหรอทำได้เหรอทำได้เหรอพี่
เอ้าดีมากเลยแต่พร้อมแล้วเปิด Club Wednesday จ้าใครอยากโทรมาโทรมาได้เลยนะ
มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งรับสายอย่าเพิ่งรับสายเดี๋ยวก่อนวางก่อนเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
อุ้ยสงสัยธุรกิจจะดี จริงเหรอ
เราต้องมีชื่อก่อนเวลาใครโทรมาแล้วเราจะได้รับได้แบบพี่อ้อยพี่ชอตงั้นเราเป็นพี่ต้อยพี่ต่อ
ชื่ออะไรดีอ่ะ ต่อ
ชอบไหมชื่อนี้ถ้าไม่ชอบพี่ต่อเป็นพี่ตู่ไหมล่ะพี่ตู่ ตู่นันทิดา
อืม
โอเคเนาะแต่ว่า
สบายใจ
โอเคไหมกับชื่อพี่ต่อนี่ชื่อพี่ต้อยนี่ชื่อพี่ต่อพี่ต้อยพี่ต่อพี่ต้อยพี่ต่อ Club Wednesday
ได้ค่ะ โอเคพี่ตอด จ้ะ
อ่ะชื่อก็ได้แล้วชื่อคลับก็ได้แล้วพร้อมรับสายจ้า อุ้ย
มาเร็วเนาะ
นี่แค่เปิดแป๊บเดียวโทรมาเลยอะ
สงสัยธุรกิจจะดี ค่ะ
รับเลยนะคะ รับเลยนะคะ รับแล้ว บอกแล้วอย่าลมควันเยอะสโมกกันน้องตีเมาหมดแล้ว ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ตอดค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ
เสียงเขานุ่มมากเลยอะ
อื ม
ว้าวแค่เสียงก็รู้เลยว่าหล่อ
โอ้ยฟังแค่เสียงคือ
สวัสดีค่ะปรึกษาเรื่องอะไรดีคะ
คือว่าผมมีเรื่องปัญหาของความรักอยากปรึกษาครับ
คุณคุณทะเลาะกับแฟนเหรอคะ
อ๋อพอดีผมยังไม่มีแฟนครับ
ยังไม่มีแฟน อุ้ยคุณยังชักอยู่อีกเหรอคะ อ่ะหมายถึงคนไม่มีแฟนเนี่ยจะเป็นโรคลมชักบ่อยๆอะค่ะต้องรีบหานะคะ มีมีผู้หญิงในสเปคไหมคะ
ผู้หญิงมีสเปคเหรอครับก็เป็นผู้หญิงผมยาวครับ
ค่ะ อะไรอีกคะ
ผิวขาวครับ
ผิวขาว ผิวเราก็ไม่ค่อยขาวเลยแต่หัวขาวเยอะมาก ขายาวไหมคะ
ก็หุ่นพอประมาณนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องร้องเพลงเก่งด้วยนะครับ
ผมยาวผิวขาวขายาวและที่สำคัญต้องร้องเพลงเก่งเฮ้ย ตุ๊กกี้ ฮะ
อ่ะขาสั้น
โอเคไม่ใช่ละคุณคะโอเคถ้าสเปคคุณแบบนี้นะคะคุณคุณสะดวกมาที่ห้องส่งไหมคะ เดี๋ยวเราจะส่งเราจะส่งมอเตอร์ไซค์วินไปรับอะค่ะจากซอยอุดมสุขอะค่ะ
ผมอยู่ที่สตู
อะไรนะคะ
ผมอยู่หน้าสตูแล้ว
คุณอยู่หน้าสตูแล้ว
ครับ
เปิดประตูเข้ามาได้เลยค่ะ ดูสิ หล่อมากเลยอะ เขาปิ๊งเราเขาชอบผู้ชายแต่เขาชอบผู้หญิงผมยาว ผิวขาว
ร้องเพลงเก่งไหมคะ
ขาเรียวและที่สำคัญต้องเรียบร้อยอ่ะยืนขาชิดเลย เกิดมาไม่เคยยืนขาหนีบชิดขนาดนี้มาก่อน เราก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างรักนวลเสนอตัวเอาสิ เป็นเพื่อนนางเอกอยู่ดีๆอดแดก ฮะเต็มที่ก็เป็นได้แค่ โอ้ยอรทัยเราเอายังไงดีอะจะมีใจให้ผู้ชายแบบนี้เหรอ ดูสิ โดนแฟนคลับเรียงคิวหมดแล้วอะ แล้วกว่าจะมาถึงเราอะเขาคงไม่มีเรี่ยวแรงแล้วล่ะแล้วเขาคงอิดโรย เนี่ยยืนรอจนเอ็นร้อยไหวตึงเลยอะ เอาไงดีอะจะชอบเหรอผู้ชายแบบเนี้ย ถ้าชอบ นะเจ้าชู้ ดูสิเขาคงไม่มีรักเดียวหรอก แฟนคลับอรทัยร้ายเหมือนกันนะ ดูสิยังไม่หมดอีก เหลืออีกกี่คนเนี่ย เอาล่ะอรทัยมองเขาให้เต็มตาและมองเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่า เป๊กจะพาอรทัยไปละ อรทัยไม่ต้องมองเขาด้วยสายตาหิวโหยแบบนั้นหรอก จะพาอรทัยไปกินลาบหน้าก็ได้ ทิ้งเขาไว้ตรงนี้แหละไปกันเถอะ
รอก่อนได้ไหมครับ
อะไรคะ
รอก่อนได้ไหมครับ
คุณคะ จะให้เรารออะไรแฟนคุณเยอะแยะแบบนี้
อย่าเพิ่งไปนะครับ
ดูสิคุณห่วงหน้าพะวงหลังแล้วไม่อยู่หรอก ไปเถอะอรทัย
เออ
อรทัยสายตาเธอดูสายตาเธอทิ้งเขาไว้ตรงนี้แหละไป
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไปเถอะอรทัย